นาฬิกาชีวิตของเด็กชายรัชตะ ไฝพรหม นักเรียนชั้นม.1/3 โรงเรียนทับช้างวิทยาคม ถูกเริ่มต้นด้วยเสียงปลุกของความกตัญญู ในทุกๆเช้าก่อนไปเรียน เขาจะรีบตื่นเพื่อเป็นแรงงานหลักในการเก็บน้ำยาง หนทางสร้างรายได้เดียวของครอบครัว
ผมตื่น ตั้งแต่ประมาณตี 5ครับ เพื่อช่วยพ่อแม่เก็บยางครับ ถ้าผมไม่ช่วยพ่อแม่จะทำงานหนักขึ้น ตอนนี้ที่บ้าน กรีดยางทั้งหมด2แปลงครับ เพื่อที่ให้พอจ่ายในสมาชิกในครอบครัว
ขณะที่เวลาเดินไปข้างหน้าอย่างปกติในทุกๆวัน วิถีชีวิตของรัชตะ ต่างจากเด็กคนอื่นๆ เพราะความกตัญญูและความรับผิดชอบ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องทำมากกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกัน เด็กหลายคนอาจตื่นมาพร้อมอาหารเช้าที่วางอยู่บนโต๊ะ หรือธนบัตรที่วางอยู่หน้าทีวี แต่สำหรับรัชตะกว่าจะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตนเอง
ด้วยครอบครัวของผมมีสมาชิกหลายคน มีทั้งน้อง พ่อแม่ พี่ชาย สิ่งเดียวที่ทำให้ครอบครัวผมเดินต่อได้ คือการทำยังไงก็ได้ ให้ รายรับให้พอดีกับรายจ่าย และการที่ผมช่วยงานที่บ้านมันอาจจะเหนื่อยครับ และรู้สึกดีที่ได้ช่วยครับ
การศึกษาอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถนำพารัชตะให้หลุดพ้นจากความยากลำบากได้ในอนาคต ส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนทับช้างวิทยาคมที่เล็งเห็นถึงความพยายามของเด็กในการช่วยเหลือครอบครัว
ก็ภูมิใจที่ก็ได้ช่วยงานได้ช่วยเล็กน้อยก็อย่างดี ก็บอกลูกว่าเออแม่ก็ลำบากเลยแบบนี้เนี่ยลูกก็ต้องช่วย
รัชตะคือตัวอย่างของเด็กนักเรียนชายขอบที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ความกตัญญูกตเวทีและความรับผิดชอบ คือพลังที่เด็กชายคนนี้กำลังส่งต่อให้กับเด็กอีกหลายคนในสังคม
ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยเหลืองานพ่อแม่ที่บ้าน เพราะผมรู้ว่าทุกบาททุกสตางค์กว่าจะได้มาต้องแลกด้วยอะไรบ้าง และที่ได้มากกว่าเงินทอง คือผมได้เห็นความสุขและรอยยิ้มของครอบครัวครับ หนูได้ธรรมของครับ